สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเภสัชคือพี่มีเรื่องที่จะปรึกษาค่ะตอนนี้มันทรมานมากๆเลยค่ะคือพี่นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่ามันปวดท้องแสบท้องแล้วก็ช่วงหน้าอกอ่ะมันแสบร้อนไปหมดเลยก็เหม็นเปรี้ยวมันแสบืคอไปหมดมันทรมานค่ะยิ่งตอนกลางคืนอ่ะถ้ามันเป็นอาการเนี้ยตอนคืนเราก็ต้องตื่นขึ้นมาแต่ให้เรานอนไม่หลับพอเราเช้ามาสุขภาพเราไม่ได้พักผ่อนใช่ไหมคะมันก็จะไม่สดชื่นค่ะคุณเภสัช
อ๋อ อ ม อืมเท่าที่ฟังดูเนาะมีทั้งปวดท้องแสบท้องแล้วก็มีเรอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอาการอย่างอื่นอีกไหมคะคนไข้
อืมไม่มีนะคะมีประมาณเนี้ยค่ะที่ทำให้เป็น
ค่ะระบบขับถ่ายเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่มีค่ะก็ปกติดีค่ะค่ะ
ปกติดีนะคะเรื่องท้องอืดหรือว่าถ่ายไม่สบายมีไหมคะ
อ๋อท้องอืด ใช่ค่ะตัวท้องอืดเนี่ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามันจะเจ็บๆข้างในถ้าเราท้องอืดค่ะมันจะเสียดอยู่ข้างในด้วยค่ะใช่
อา มันแน่นๆแล้วก็เสียบด้วยเนาะเรื่องถ่ายลงถ่ายเหลว
ใช่ อ๋อไม่มีค่ะไม่
ไม่เป็นเนาะส่วนใหญ่ๆหลักๆเลยก็คือจะเรื่องแสบแล้วก็แบบท้องอืดแล้วก็แน่นๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
นะคะเป็นมานานเท่าไรแล้วคะคนไข้
โอ้โฮนานมากคือไม่อยากจะจำแล้วเพราะว่าคือมันนานจนมันเป็นๆหายๆอะค่ะ
อืม
แล้วเราพยายามรักษาแล้วมันก็ไม่หายค่ะคุณเภสัช
โอเคก่อนหน้านี้ไปรักษามาแล้วมีทานยาอะไรเป็นประจำอยู่ไหมคะ
ทานค่ะทานยาลดกรดแล้วก็ยาที่เพื่อนๆญาติๆบอกว่าอันนี้มันดีนะนี่มันดีนะที่ไหนดีแล้วก็
อืม โอ้โฮฟังดูหลายตัวเลยใช่ไหมคะ
ลองทาน ใช่เพราะมันทรมานไงคะ
โอเค แล้วตอนนี้ยังทานยาอยู่ไหม
ก็ <laughs> ก็มีทานบ้างค่ะเวลามีอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ทานเฉพาะมีอาการนะคะโอเคมีแพ้ยาอะไรไหมคะโรคประจำตัว
ค่ะ ใช่ ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเนาะเดี๋ยววันนี้ก็เภสัชนี่แหละเดี๋ยวจะจ่ายยานะคะเป็นยาที่ช่วยเรื่องลดกรดนะคะก็ถ้าอาการของคนไข้เนี่ยค่ะก็จะน่าจะเป็นเรื่องของกระเพาะอาหารอักเสบเนาะแล้วก็หลอดลมเวลามันไหลย้อนขึ้นมาค่ะมันก็จะมีกรดนะคะทำให้เราแสบไปด้วยแล้วก็แน่นด้วยนะคะ
อืม อ๋อ อื ม
ยาลดกรดก็จะช่วยได้นะคะรวมทั้งปรับพฤติกรรมการทานอาหารทานอาหารให้ตรงเวลา3มื้อแล้วก็อย่าลืมทานยา
อืม โอ้ อืมคือ กับ พฤติกรรมอาหารก็ค่อนข้างจะยากหน่อยอยากจะถามคุณเภสัชว่าจะมีตัวช่วยดีๆอะไรช่วยได้ไหมคะ
เข้าใจ โอเค ถ้าเป็นตัวช่วยก็คือจะมีแนะนำเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ
อืม
จริงแล้วที่แนะนำเลยอะค่ะมีอยู่ไม่กี่ตัวที่ได้ลองใช้นะคะแล้วก็ลองอ่านข้อมูลมาบ้างแล้วนะคะอย่างผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในท้องตลาดมีเยอะนะคะสิ่งสำคัญเลยอะค่ะก็อยากให้คนไข้ได้ลองใช้ดูนะคะตัวนี้คือสารสำคัญใน ZEMI เองอะค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งตัวเนี้ยค่ะสารสำคัญจะช่วยเรื่องของระบบกระเพาะอาหารเป็นหลักนะคะ
อืม
ก็จะมีว่านหางจระเข้ชะเอมเทศแล้วก็ผงขมิ้นด้วย ตัวนี้จะช่วยทำให้ร่างกายค่ะหลั่งพวกมิวคัสหรือว่าเมือกมามากขึ้นนะคะปกป้องเซลล์กระเพาะอาหารเมื่อไหร่ก็ตามที่กรดมันหลั่งกรดก็จะไม่ไปทำลายเซลล์กระเพาะอาหารเราจะไม่รู้สึกแสบนะคะ
อืม อื มใช่ค่ะ
รวมทั้งนะคะก็ยังมีฤทธิ์ที่ทำให้เสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะรวมทั้งเดี๋ยวเราต้องไปตรวจละเอียดนิดนึงนะคนไข้ว่ามีติดเชื้อ H. pylori หรือเปล่า ถ้าติดเชื้อเดี๋ยวให้ยาฆ่าเชื้อร่วมด้วยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเสริมตัวเสริมอาหารตัวนี้ค่ะสามารถกินคู่กันได้แล้วก็ช่วยเสริมฤทธิ์ในเรื่องของ
อ๋อ อ๋อ
H. pylori ได้ด้วยนะคะ
อ๋อค่ะแล้วมีตัวอะไรช่วยอีกไหมอะมัน
ใช่มันเยอะมากเลยนะคะคนไข้นอกจากเรื่องนี้แล้วก็จะมีเรื่องลำไส้ที่คนไข้บอกว่ารู้สึกแน่นท้องอืดท้องถ่ายไม่ค่อยได้เนอะตัวเนี้ยค่ะจะมีพวกซินไบโอติกพรีไบโอติกโปรไบโอติกนะคะพวก
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
GOS อินูลินพวกเนี้ยค่ะจะช่วยทำให้ระบบลำไส้ของคนไข้อะดีขึ้นปรับสมดุลของลำไส้นะคะก็จะทำให้ถ่ายได้สบายขึ้นแล้วก็โล่งขึ้นด้วยอืม
อืม อืม ดีจังเลยอะ
ค่ะ
เพราะรู้สึกมีเยอะมากๆเลยนะคะ
มีอย่างอื่นอีกด้วยใช่ค่ะคนไข้ค่ะ
ใช่ ใช่
นอกจากนี้ก็จะมีพวกระบบภูมิคุ้มกันนะคะหรือแม้กระทั่งพวกโคลีนเรื่องระบบประสาทเองก็ช่วยได้นะคะไบโอตินวิตามิน
อืม
B7 ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยยิ่งเป็นผู้หญิงเนอะคนไข้ก็จะแบบชอบนะคะแล้วก็แนะนำไปเขาก็ใช้คู่กับยาควบคู่กันไปอะค่ะยิ่งส่งเสริมกันเนอะแล้วก็จะ
โห อื ม
happy มากขึ้น
อุ้ยอย่างนี้สุขภาพดีแล้วก็สวยขึ้นด้วยใช่ไหมคุณเภสัช
เออค่ะสวยเนี่ยมันต้องมาจากทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกหลายส่วนเลยค่ะคนไข้
โอ้ยอย่างนี้ดี ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะอืม
ค่ะ
น่าสนใจจังเลยค่ะน่าสนตอนนี้น่าสน
อืม ค่ะวิธีทานนะคะก็ง่ายค่ะนี่เลยค่ะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะซองนะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ZEMI นะคะแล้วก็มีแก้วน้ำแบบนี้ให้เนาะซึ่งแก้วเนี่ยมันจะมีสปริงอยู่ข้างในเอาไว้ shake นะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ
เทลงไป1ซองนะคะเติมน้ำอุณหภูมิห้องเนาะ150 ml shake ละลายได้ดีแล้วก็ทานได้เลยนะคะ
อืม
ปกติคนไข้ทานอาหารยังไงเอ่ยวันหนึ่งกี่มื้อคะ
ก็ปกติก็ทานจุกจิกไปเรื่อยหิวก็ทานหิวก็ทานเนี่ย
อ๋อแล้วมื้อหลักล่ะประมาณกี่มื้อ
<laughs> มื้อหลักก็สองมื้อค่ะ
อ๋อประมาณ2มื้อนะคะถ้าทานมื้อหลัก2มื้อเนาะปกติเป็นผู้หญิงประมาณอย่างเรานะคะจะแคลอรี่ต่อวันจะอยู่ที่ประมาณ1,500แคลอรี่อืม
อื ม
ถ้าสูงอายุหน่อยเนี่ยเหลือ1,000นะคะดังนั้นถ้าทาน2มื้อแนะนำว่าตัวเนี้ยเสริมได้แต่ถ้าวันหนึ่งทาน3มื้อนะคะแล้วก็ชอบกินจุกกินจิกสามารถแทนมื้ออาหารมื้อใดมื้อหนึ่งได้เลยค่ะเพราะว่า1 ซองเนี่ยมันจะมีแคลอรี่ประมาณ170
อืม อืม อ๋อ
แต่โดยทั้งหมดทั้งมวลแล้ว1วันก็อยู่ที่ประมาณ1,000ถึง1,500แคลอรี่
แล้วถ้าเราสมมติว่าเราลดอาหารคือทานแค่มื้อเดียวแล้วเราทานอันนี้สักสองมื้อได้ไหมคะ
ต้องมั่นใจว่าอาหารมื้อเดียวนั้นน่ะครบอาหาร5หมู่นะคะ มื้อนั้นน่ะต้องมีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันที่ครบถ้วนและได้พลังงานเพียงพออืม
อืม
แล้วค่อยมาใช้ตัวนี้เพราะตัวเนี้ยพลังงาน170 2ซองก็ประมาณ350ที่เหลือเราต้องให้มื้อนั้นน่ะเป็นมื้อที่มีคุณค่าจริงๆอืมค่ะไม่แน่ใจว่าพอตอบโจทย์คนไข้ไหมคะ
อืม อื ม ก็โอเคค่ะพอตอบโจทย์ได้อยู่ค่ะ <laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะคือสงสัยต้อง
ค่ะ
น่าลองน่าลองค่ะน่าลอง
ค่ะฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะคนไข้
โหน่าสนใจมากค่ะแม่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ของตัวเองได้มากๆเพราะว่า คือ อยากดูแลตัวเองด้วยอะค่ะก็เลยอยากจะลองตัวนี้คิดว่าตอบโจทย์ได้แน่นอนค่ะ
ZEMI ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ ให้มาดูที่สารประกอบที่สำคัญค่ะ โอ้โห พอดูแล้วนะคะ รู้เลยว่าตัว ZEMI เองค่ะ มีสารที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร เรื่องของการสมานแผลนะคะ หรือว่าช่วยสร้างมิวคัส พวกเมือกที่จะไปเคลือบกระเพาะอาหารเนาะ ยกตัวอย่างเช่นมีผงว่านหางจระเข้ ผงชะเอมเทศ ผงขมิ้นนะคะ พวกเนี้ยจะช่วยสร้างมิวคัสนะคะ เพื่อมาปกป้องเยื่อบุกระเพาะอาหารของเราค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานอาหารแล้วหลั่งกรดเยอะขึ้นนะคะ กรดก็จะไม่มาทำลายที่เซลล์กระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องกระเพาะได้แล้วเนาะ ก็มีเรื่องของลำไส้ด้วยนะคะ สารที่สำคัญที่มีเลยนะคะ ก็จะมีพวกซินไบโอติก ไม่ว่าจะเป็นโปรไบโอติก แลคโตบาซิลัสนะคะ หรือพรีไบโอติก GOS ต่างๆนะคะ ช่วงพวกนี้มันเป็นพวกไฟเบอร์ หรือแม้กระทั่งมีน้ำนมอัลมอนด์ด้วย ไฟเบอร์ต่างๆเหล่านี้ช่วยปรับสมดุลลำไส้ของเราค่ะ ให้เราสามารถมีระบบขับถ่ายที่ปกติขึ้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังช่วยเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ ระบบประสาท มีโคลีน มีไบโอตินนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยค่ะ นี่แหละนะคะ ตัว ZEMI เองก็จะเหมาะกับคนนะคะ ผู้ใหญ่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะอาหารแสบนะคะ หรือว่ามีอาการแบบกรดไหลย้อนนะคะ ทานยาประจำยาลดกรดคู่ไปกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมก็จะช่วยได้ค่ะ ถามว่า ZEMI กินยังไงนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ฉีกซองนะคะ ใส่แก้วผสมน้ำเปล่า น้ำอุ่นนะคะ หรือน้ำอุณหภูมิห้อง 150 ml เชคแล้วก็ดื่มได้เลย 1 ซองของ ZEMI ให้พลังงาน 170 กิโลแคลอรี่ค่ะ ดังนั้นวิธีการทานทานได้ 2 แบบ แบบที่ 1 คือแทนมื้ออาหารได้เลย ในกรณีที่คนไข้ค่ะชอบทานอาหารหลายมื้อ ทานประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อ ทานขนมระหว่างวัน ก็กิน ZEMI นะคะ เป็นแบบทดแทนมื้ออาหารได้เลย กิน ZEMI 1 ซองนะคะ เราก็งด เช่น งดอาหารกลางวันไป 1 มื้อนะคะ แต่ถ้าคนไข้ค่ะ ทานอาหารน้อยอยู่แล้ว วันหนึ่งทานแค่ 1-2 มื้อนะคะ สามารถทาน ZEMI เป็นตัวเสริมนะคะ ระหว่างวัน แทนที่จะไปกินขนมจุบจิบค่ะ ให้เปลี่ยนมากิน ZEMI 170 กิโลแคลก็จะช่วยได้ค่ะ